สวัสดีค่ะ แผนกวิชาช่างซ่อมบำรุง วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ยินดีต้อนรับ แผนกวิชาช่างซ่อมบำรุง เปิดทำการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช. ซึ่งแผนกวิชาได้เข้าร่วมโครงการกองทุนการศึกษา ในพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 และสืบสานต่อยอดในหลวงรัชกาลที่ 10 ใช้เวลาศึกษาตลอดหลักสูตร 3 ปีการศึกษา ในระบบทวิภาคี เปิดรับนักเรียนผู้จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้าศึกษาต่อ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนในสถานศึกษาเป็นเวลา 2 ปีการศึกษา และฝึกงานในสถานประกอบการเป็นเวลา 1 ปีการศึกษา การเรียนในระบบทวิภาคี เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เมื่อจบการศึกษาสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส. ในแผนกช่างเทคนิคอุตสาหกรรม และยังสามารถเลือกศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีในสถาบันของรัฐและเอกชนได้ นักเรียนท่านใดสนใจ สามารถสมัครเข้าศึกษาต่อผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ครูวัฒนพงศ์ ทรงประดิษฐ์ หมายเลขโทรศัพท์ 089-499-6935 ขอบคุณค่ะ